ลุ้นข่าวดี ล่าสุด เอส กันตพงศ์ร่างกายตอบสนองต่อการรักษาแล้ว แฟนๆยังคงเป็นห่วงสำหรับอาการของ เอส กันตพงศ์ วูบหมดสติในงานอีเวนต์ของช่อง และแพทย์ยังหาสาเหตุไม่ได้ ต้องดูอาการวันต่อวัน ล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม มีข่าวดีให้ลุ้นเมื่อทางช่องต้นสังกัด เผยว่าร่างกายพระเอกหนุ่มเริ่มตอบสนองต่อการรักษา ผู้จัดการส่วนตัวเผยก่อนหน้านี้ว่า เอส กันตพงศ์รักษาตัวอยู่ในห้องผู้ป่วยวิกฤต แพทย์ทำการรักษาตามอาการที่ เอส ตอบสนอง โดยปกติ เอส เป็นคนแข็งแรง แต่ช่วงนี้เจ้าตัวโหมงานหนัก พักผ่อนน้อย เพราะตอนนี้ เอส ทำรายการของตัวเอง และดูแลควบคุมการผลิตเองแทบทุกขั้นตอน ต้องใช้สมองคิดงานเยอะ มีความเครียดความกังวลในหลายๆด้าน เพราะค่อนข้างทุ่มเทให้กับรายการนี้ทางด้านเพจอีจัน อัปเดตอาการล่าสุดของ เอส กันตพงศ์ว่าอยู่ในสภาวะคงที่ และเตรียมย้ายโรงพยาบาล ทั้งนี้คนเบื้องหลังหลายคนในวงการบันเทิง ได้ขึ้นข้อความส่งกำลังใจ และต่างเฝ้ารอปาฏิหาริย์ให้พระเอกนิสัยดีคนนี้กลับมาหาทุกคนอีกครั้ง และยังมีข่าวดีอีกครั้ง เมื่อทางช่องสังกัดอย่างช่องเจ็ด เผยว่าทางช่องปรึกษาแพทย์ และพูดคุยกับทางครอบครัวอยู่ตลอดเวลา ซึ่งอาการล่าสุดตอนนี้ร่างกายของ เอส กันตพงศ์มีการตอบสนองต่อการรักษา ส่วนความคืบหน้าต่างๆ จะอัปเดตให้เป็นระยะอีกครั้ง